ไม่ไม่ดิพอแล้วไม่สองอันสามอันก็พอแล้ว ปลากระดีไหมทอดใช่ไหม ปลากระดีหรือเปล่าลูกปลาสลิด
ก็ดีครับ
ลูกปลาสลิดหรือเปล่า
ไปใกล้ๆดิ
ลูกปลาสลิดหรือเปล่า
ว่าพระอีกนี่
ไม่ใช่นี่ลูกปลาสลิด
ไม่ใช่ก็ดี
เออ
ไม่ใช่
ก็ดี
ไม่ใช่ นี่ลูกปลาสลิดเนี่ย
อ๋อ
ตั้งอะไรมาเลี้ยงนะ
มีฝันไหมเนี่ยมีฝันมันถึงยาก
อ่า เออยาก
ทิ่มเหงือกก็ดี
ตั้มหิวข้าวยังอ่ะ หิวครับพ่อ หิวแล้วเอาเลยดิลูก ไม่ต้องเกรงใจหรอก
สามโมงก็กินแล้วครับหลวงพ่อ
เลย
โอ้โห
บอกให้มันเข้ามาไม่เข้า
มันมันชิมเป็นจานนะ ชิมแกงส้มถ้วยนึงอะ
เหนือ
อื้อหือ
มีลูกมีหลานให้ชื่อเขาตัง เหรียญ
ดูไว้เนี่ยไม่ใช่มะขืนคนมะขืนหวานเนี่ย ไม่ใช่ดู
ไม่ได้นิ้วนี้ห้ามใช้
ตั้ม
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน
ตั้ม เดี๋ยวเอาส่งมาเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้ญาติญาติเขา
เอาใส่
อธิษฐาน
ไปดิยกไปดิ
เอาไปดิยกไปดิยกไปก่อนเลย
กลับมา
ยกไปก่อนเลย
เออไปเอาเลย
ยกตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย สองแปดเนี่ยนะ
มา เอาวางไว้ยังยังไม่ต้องออกนะเอาวางไว้แค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อยมาเอาเอาออกตอนนี้นี่ ออกไปได้แล้วรถ
ได้ นั่นนั่นนั่นสุดยอดสุดยอด
เก่งแล้วไม่มีเสียง เก่งแล้ว
เก่งแล้วโอ้เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หาย
เชื่อพี่อย่างเงี้ยหายแน่ๆหายแน่ๆอ้วนปึ๊บเลย
สวยแล้วมั้ง
หายแน่ๆ
สวย